กราบแทบเท้าหลวงพ่อทั้งสองด้วยความเคารพยิ่ง กราบคารวะพระครูธรรมธรอารักษ์ญาณาลักโข พระมหาเถระพระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูป เจริญพร ยอดกัลยาณมิตรมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั่วโลกทุกๆท่านนะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเลยนะจ๊ะที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมกัน แบ่งปันความปลื้ม ในการสร้างบารมีร่วมกัน หลวงพี่เองก็ได้ร่วมฟังนะทุกๆท่านเลยนะจ๊ะทุกๆคณะเลย ก็รู้สึกปลื้มปิติแล้วก็เบิกบานใจ มีกำลังใจทุกๆครั้งเลยที่ได้ยินได้ฟัง พี่ๆทุกๆท่านได้ มาร่วมกันแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ มีโอกาสได้มาสร้างบารมีร่วมกัน หลวงพี่เองนะก็ต้อง กราบขอบพระคุณ หลวงพ่อทั้งสองแล้วก็ หมู่คณะนะที่ให้โอกาสนะได้มายืนณ จุดจุดนี้ มีโอกาสได้มาสร้างบารมีร่วมกับพวกเราทุกๆคนนะผู้มีบุญ ในจังหวัดชลบุรีและก็ผู้มีบุญทั่วโลก ตลอดระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมา ก็รู้สึกว่าปลื้มปลื้มใจนะปลื้มใจในทุกๆวัน ปลื้มใจในทุกๆกิจกรรมที่ได้มีโอกาสได้ สานต่อมโนปณิธานของครูบาอาจารย์ สานต่อมโนปณิธานของหลวงพ่อทั้งสองที่ท่านได้ ให้โอกาสเราได้ออกมาในการปักหลัก เผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายณดินแดนจังหวัดต่างๆซึ่งหลวงพี่เองก็ได้รับโอกาสนะได้มีโอกาสได้มาทำหน้าที่ที่จังหวัดชลบุรี ตลอดระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมาหลวงพี่เองและก็หมู่คณะ ทุกๆรูปเลยและก็ทุกๆคน ก็มีความภาคภูมิใจ ในโอกาส ทุกๆโอกาสนะที่ได้รับโอกาสนี้มาแล้วก็ทำความปรารถนาของ หลวงพ่อให้เกิดขึ้นในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสถานที่ ศูนย์อบรมเยาวชนศูนย์ปฏิบัติธรรม ที่เราได้รับ หน้าที่มาในการสร้างสถานที่ให้ เป็นสถานที่ที่สัปปายะสามารถที่จะรองรับการสร้างบารมีของทุกๆคนได้ และลำดับที่สองก็คือสร้างบุคลากรให้เกิดขึ้น ในพระพุทธศาสนานะไม่ว่าจะเป็นการบวชพระ นะบวชสามเณร และก็โครงการสร้างคนดีให้เกิดขึ้น บนโลกใบนี้นะผ่านกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอบรมเยาวชนนะเด็กดีวีสตาร์ต่างๆก็ตามตลอดระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมาเราก็ได้ทุ่มเท ทำควบคู่ไปกับการ ก่อสร้างนะการสร้างศาสนสถานของเราให้เกิดขึ้น รวมกระทั่งนะหัวใจหลักนะที่สำคัญที่สุดเลยในการลงมาทำหน้าที่นี้ก็คือ การปฏิบัติธรรมนะทุกๆรูปเลยก็ได้มีโอกาสได้ ฝึกฝนอบรมตนเองนะมีโอกาสได้ทำหน้าที่ในการที่จะดูแลตนเองนะดูแลประคับประคองหมู่คณะ ในการทำกิจวัตรกิจกรรมทุกๆอย่างตั้งแต่ตื่นขึ้นมา จนกระทั่งเข้านอน รวมกระทั่งทำหน้าที่กัลยาณมิตรนะในการที่จะ คอยเป็นต้นบุญต้นแบบนะในการต้อนรับปฏิสันถานดูแลทุกๆคนที่ก้าวเข้ามา ที่จะสร้างบารมีร่วมกับพวกเราณธุดงคสถานชลบุรีแห่งนี้ ก็นับว่านะเป็นความโชคดี และก็เป็นความ มีบุญนะของพวกเราทุกๆรูป ที่ได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับทุกๆคน ท่านประธานกฐินทุกๆคณะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะไม่ว่าจะเป็น โยมพี่มุ้ยนะพลพัฒน์นรารัตน์บัญชัยซึ่งท่านก็เปิดโอกาส ให้เราได้มาสร้างสถานที่แห่งนี้นะทุกครั้งที่ ได้เหยียบ ลงไปแผ่นดิน ร้อยไร่นะหลวงพี่ก็มีความภาคภูมิใจว่าโอ้โหแผ่นดิน ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เราจะทำให้เกิดประโยชน์กับ พระพุทธศาสนาในทุกๆวัน ก็ชวน นะหมู่คณะทุกๆคนได้สร้างบุญสร้างบารมีกันไปทุกๆวัน ก็ในวันนี้ก็อยากจะ ขอขอบคุณนะขอขอบคุณทุกๆคนเลยที่ได้มีโอกาสได้มาสร้างบารมีร่วมกันตั้งแต่ เริ่มต้นนะตั้งแต่วันแรกขุดดินก้อนแรก แล้วก็มาถึงวันนี้นะเดี๋ยวเรารับชมวิดีโอขอบคุณ สักครู่หนึ่งนะจ๊ะ
ขอบคุณที่ช่วยกันมาตลอด อยากจะขอขอบคุณมาจากใจ อยากขอบคุณทุกคนที่มีใจฝันใฝ่ที่อยากให้พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ ยังอยู่ยังใสสะอาด หากเพียงแต่เรายังคงให้สัญญาว่าทุกวันจะทำให้ดีให้ดีกว่านี้ หากเพียงแต่เรามีใจที่คิดดีที่หวังดีมันคงไม่เกินความตั้งใจมาช่วยทำให้ดีอย่างเก่า ให้โลกเรางดงามเรื่อยไป ชีวิตเราคงดูสดใส เหมือนใจต้องการ ขอบคุณที่ช่วยกันมาตลอด อยากจะขอขอบคุณมาจากใจ อยากขอบคุณทุกคนที ที่มีใจฝันใฝ่ที่อยากให้พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ ยังอยู่ยังใสสะอาด หากเพียงแต่เรายังคงให้สัญญาว่าทุกวันจะทำให้ดีให้ดีกว่านี้ หากเพียงแต่เรามีใจที่คิดดีที่หวังดีมันคงไม่เกินความตั้งใจมาช่วยทำให้ดีอย่างเก่า ให้โลกเรางดงามเรื่อยไป ชีวิตเราคงดูสดใสเหมือนใจต้องการ ขอบคุณที่ช่วยกันมาตลอด อยากจะขอขอบคุณมาจากใจ อยากขอบคุณทุกคนที่มีใจฝันใฝ่ที่อยากให้พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ ยังอยู่ยังใสสะอาด ขอบคุณที่ช่วยกันมาตลอด อยากจะขอขอบคุณมาจากใจ อยากขอบคุณทุกคนที่มีใจฝันใฝ่ที่อยากให้พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ ที่อยากให้พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ ยังอยู่ยังใสสะอาด
หลวงพี่เองก็ปลื้มในทุกๆครั้งนะจ๊ะปลื้มในทุกๆวันที่ได้มีโอกาสได้ มานั่งทบทวนบุญนะอันนี้ได้มีโอกาสได้เปิดอัลบั้มนะจ๊ะทบทวนบุญ ได้ดูแลดูดูอัลบั้มดูภาพตั้งแต่เรามาสร้างบารมีวันแรก กระทั่งถึง วันนี้เลยนะภาพที่เกิดขึ้นนะความประทับใจภาพที่เก็บไว้นี่มีตั้งหลายหมื่น เกือบแสนรูปเลยทีเดียวหลวงพี่ว่านะรู้สึกแสนปลื้มเลยทีเดียวแต่ภาพที่คัดมา ด้วยเวลาจำกัดนะจ๊ะก็มีภาพมีภาพบางส่วนเท่านั้นเองแต่ภาพที่ เข้าไปอยู่ในใจของหลวงพี่และก็ทีมงานทุกๆคนก็คือภาพของการสร้างบารมีของพวกเราทุกๆท่านเลยที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมกันสถาปนาธุดงคสถานชลบุรีแห่งนี้ตลอดระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมาความประทับใจอันนี้แหละนะก็จะเป็นกำลังใจให้หลวงพี่ แล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลยในการที่จะ ก้าวไปแล้วก็พัฒนาทั้งตนเองพัฒนาทั้งสถานที่พัฒนาทั้งบุคลากรรวมกระทั่ง เอาความสว่างไสวที่เกิดขึ้นในธุดงคสถานชลบุรีแห่งนี้แบ่งปันให้กับพวกเราทุกคนทั่วโลกนะในทุกๆกิจกรรม และในโอกาสปีนี้นะเราตั้งใจในการที่จะร่วมกันทอดกฐินนะสามัคคีในการที่จะทำความสมปรารถนา ให้เกิดขึ้นนะในบุญในบุญสามบุญนะที่ท่านได้รับชมไปแล้วก็คือตั้งใจที่จะทำสระมหาเศรษฐีนี้ให้สำเร็จนะเป็นอัศจรรย์ในกฐินปีนี้ตั้งใจที่จะทำกุฏินะต้อนรับพระมหาเถระ ให้สำเร็จภายในปีนี้แล้วก็ตั้งใจที่จะสร้างอาคารปฏิบัติธรรมห้องปฏิบัติธรรมซึ่งก็เป็นอาคารขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะสามารถรองรับผู้มีบุญได้จำนวนมากกว่าห้าร้อยท่านเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นความตั้งใจของทีมงานเป็นความตั้งใจของท่านประธานกฐินทุกๆคณะเลยที่ก้าวเข้ามาอยากจะช่วยสานความสำเร็จให้เกิดขึ้นในกฐินปีนี้หลวงพี่เองก็อยากจะขอเชิญชวนนะผู้มีบุญทั่วโลกทุกๆท่านเลยไม่ได้จำกัดที่จังหวัดชลบุรีที่ได้รับข่าวบุญนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาเป็นส่วนหนึ่งแห่งความสำเร็จ เป็นส่วนหนึ่งแห่งความปลื้มใจไปด้วยกันว่าเราได้มาร่วมกันปักหลัก และก็เผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายณดินแดนดินแดนแห่งนี้ก็คือภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรีแห่งนี้จะได้บุญกุศลติดตามหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายจะได้สร้างบารมีร่วมกับท่านไปตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม และในโอกาสนี้หลวงพี่อยากจะขอเชิญชวน ทุกๆท่าน ได้มีโอกาสได้ตามตึกระลึกนึกถึงบุญทุกๆบุญร่วมกัน ด้วยการหลับตา นึกน้อม พระเดชพระคุณหลวงปู่ นึกน้อมพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นึกน้อมคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง มาไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของพวกเราทุกทุกคน นึกถึงท่าน ขอบารมีธรรมท่านให้ ได้มาคุ้มครองปกป้อง ให้เราได้ มีเส้นทางในการสร้างบารมี ที่สว่างไสวยิ่งยิ่งขึ้นไป ในร่มเงาบวรของพระพุทธศาสนา แล้วก็นึกถึงบุญที่เราได้มีโอกาสได้ เข้าวัดปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนา อยู่เป็นประจำในทุกๆครั้งทุกๆโอกาส ทุกๆวันที่เราได้มีโอกาสได้เดินตามรอย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุญกุศลใหญ่เกิดขึ้นในทุกๆวัน ความปลื้มปีติเบิกบานใจนี้ ก็จะคอยหล่อเลี้ยงใจของเรา ประคับประคองใจของเราให้สว่างไสว ยิ่งยิ่งขึ้นไป เราก็นึกถึงบุญ ที่ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสได้มาร่วมสถาปนา ธุดงคสถานชลบุรี และก็ศูนย์ปฏิบัติธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นทุกๆจังหวัด เราได้มีโอกาสได้ร่วมปักหลัก ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้เด่นสง่า ในพระพุทธศาสนาในยุคที่เราเกิดมาสร้างบารมี แล้วก็นึกถึงบุญนี้ทุกทุกบุญ บุญที่เราได้มีโอกาสได้มาร่วมกัน ขุดดินก้อนแรก ในการสถาปนาธุดงคสถานชลบุรี ที่มีผู้มีบุญได้ ถวายแผ่นดินไว้ในพระพุทธศาสนา จำนวนหนึ่งร้อยสิบสามไร่ เป็นผืนแผ่นดินที่สวยงามที่สุดในชีวิตของท่าน ท่านก็ตัดสินใจถวายไว้ในพระพุทธศาสนา ให้เราได้มีโอกาสได้มาปักหลักในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้ภาพงานบุญที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันนั้น วันที่เราได้มาร่วมกันขุดดินก้อนแรก มาร่วมกันสถาปนาทอดผ้าป่า ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นปฐมฤกษ์ จากก้าวแรกที่เราได้มาร่วมกันสถาปนา ผ่านมากระทั่งถึงวันนี้ ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ด ปี ที่เราได้ร่วมกันฝากผลงานไว้ในพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างต่างๆเรามีอาคารปฏิบัติธรรม มีอาคารที่พักสำหรับ อบรมพระธรรมทายาท เรามีโรงครัวที่จะผลิตอาหาร ในการเลี้ยงบุคลากรที่ก้าวเข้ามาสร้างบารมีกับเรา เรามีหอฉันของคุณยาย ที่เราจะได้สานมโนปณิธานของท่าน ใครมาถึงสถานที่ของเราก็ขอให้อิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจ รองรับผู้มีบุญมาร้อยเลี้ยงร้อย มาล้านก็สามารถเลี้ยงได้ทั้งล้าน นี่ล้วนเป็นผลบุญที่เราได้มีโอกาสได้กระทำร่วมกัน และในผลบุญที่เราได้มีโอกาสได้สร้างบุคลากรให้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา ในพรรษาแรกเราก็ได้มีโอกาสได้ บวชพระ แล้วก็จำพรรษาอยู่ณอาวาสแห่งนี้จำนวน หนึ่งร้อยสิบสามรูปด้วยกัน เราก็ได้มีโอกาสประคับประคองกันบนเส้นทางการสร้างบารมี ผ่านกิจวัตรกิจกรรมดีๆนี้ สานต่อความสว่างไสวให้เกิดขึ้น กับโครงการบรรพชาสามเณรให้เกิดขึ้น ในโครงการบรรพชาสามเณรล้านลูก ที่จะสานต่อมโนปณิธานของครูบาอาจารย์ ให้มีคนเก่งและดีเกิดขึ้นในสังคม เราช่วยกันสาน ต่อความสว่างไสวให้กับเยาวชนทั้งหลาย ผ่านกิจกรรมดีๆ ผ่านโครงการดีๆให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโครงการเด็กดีวีสตาร์ก็ตาม อบรมในโรงเรียนต่างๆก็ตาม พวกเราทั้งหลายก็ล้วนทำกันมาตลอดระยะเวลาเจ็ดปี สิ่งดีๆเหล่านี้ก็จะเข้าไปอยู่ในใจของพวกเราทุกๆคน รวมกระทั่งท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาสหมุนเวียนมาดูแล ข้าวปลาอาหารให้กับคณะสงฆ์สามเณร ตลอดจนผู้ที่ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกันณสถานที่แห่งนี้ หมุนเวียนกันมาในทุกๆวันไม่ขาดเลย ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ทุกๆวัน คณะสงฆ์ทุกๆรูปตลอดจนผู้ที่ได้มาปฏิบัติ หน้าที่ณสถานที่แห่งนี้ ก็ปลอดกังวล นะมีเวลาที่จะ ดูแลตนเองนะมีเวลาที่จะ แบ่งปัน ความสุขให้กับทุกๆคนด้วยการทำหน้าที่กัลยาณมิตร ก็ล้วนแต่เป็นบุญของพวกเราทุกๆคน ก็ให้ภาพงานบุญนี้ปรากฏที่ศูนย์กลางกาย ของพวกเราทุกๆคน ตลอดจนพี่ๆ ที่เป็นประธานกองบุญต่างๆที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมกัน ทำความสำเร็จให้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีแรก กระทั่งถึงปีนี้ ทุกคนที่ได้มาก็ล้วนเห็นคุณค่า กับงานพระพุทธศาสนา อยากให้พระพุทธศาสนาได้โดดเด่น ในสายตาของชาวโลกทั้งหลาย ก็ได้มาร่วมกันกอบกู้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ในยุคที่เราเกิดมาสร้างบารมี แม้ว่าสถานการณ์ ภายนอกจะเป็นอย่างไรก็ตาม โรคภัยต่างๆจะมาเบียดเบียน จะมาท้าทายการสร้างบารมีของพวกเราก็ตาม ทุกคนก็ล้วนไม่ย่อท้อ มีหัวใจยอดกัลยาณมิตร ในการที่จะทุ่มเท สร้างบารมีอย่างไม่ย่อท้อ แม้ว่าเราจะได้ พบกัน ได้ยาก แต่ก็มีโอกาสมีช่องทาง ให้เราได้มาสร้างบารมีร่วมกัน ผ่านช่องทางของ zoom ในยุคปัจจุบันนี้ เราก็มีโอกาสได้มาสร้างบารมีด้วยกันในทุกๆวัน ตั้งแต่เช้าจรดค่ำผ่านช่อง zoom ของพวกเราที่สามารถที่จะ เลือก เข้าไป ศึกษาเลือกเข้าไปที่จะ นำความสว่างให้เกิดขึ้นกับตัวเราได้ ก็ล้วนเป็นบุญของพวกเราที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนี้ เมื่อบุญเกิดขึ้นแล้ว ให้เราทั้งหลายได้ปลื้มปีติเบิกบาน ขยายใจของเราออกไปไม่มีประมาณ ให้กระแสทานแห่งบุญนี้ ส่งต่อไปยังเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายบนโลกใบนี้ ให้ได้มีความสว่างไสว ก้าวตามการสร้างบารมีเรามา เพื่อที่จะเอาบุญใหญ่ในการเกิดมาสร้างบารมีในยุคปัจจุบันของเรา แล้วก็เอาบุญที่เกิดขึ้นนี้น้อม ถวายบูชาธรรมหลวงพ่อทั้งสองของเรา ที่ท่านได้ให้โอกาสเราได้สร้างบุญสร้างบารมี ถวายบุญกับคุณยาย ถวายบุญกับหลวงปู่ แล้วเราจะได้ขอบารมีธรรมท่าน ส่งบุญให้กับพวกเราทุกๆคน ได้ประสบผลสำเร็จในการเกิดมาสร้างบารมี ในปัจจุบันชาตินี้ ให้เราได้สมบูรณ์พร้อมได้อายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารบริวารสมบัติ มีหัวใจประดุจพระโพธิสัตว์ ในการสั่งสมบุญสร้างบารมี ให้ทับทวียิ่งขึ้นไป เป็นยอดกัลยาณมิตร ที่จะส่งต่อความสว่างไสวไปยังชาวโลกทั้งหลาย บุญทุกบุญ ทุกๆโครงงานของหมู่คณะ เราจะได้เป็นขุนพลแนวหน้าแห่งกองทัพธรรม ทำความสำเร็จให้เกิดขึ้น ในทุกๆภารกิจ ที่หมู่คณะมอบให้ ทำความสว่างไสวให้เกิดขึ้นกับตัวเราเอง จากนั้นเราก็อุทิศบุญ ทุกทุกบุญให้แก่ บรรพบุรุษบุปการี บุคคลอันเป็นที่รักของเรา ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้องของเรา ทั้งที่มีชีวิตอยู่ หรือละจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม ให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ร่วมอนุโมทนาบุญ กับเราทุกทุกบุญ พระเดชพระคุณหลวงปู่ หลวงพ่อคุณยาย ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้เราได้อธิษฐานจิต เป็นผังสำเร็จให้กับตัวเราเอง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต
สาธ
เราตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยกันนะ
ุ
พร้อมกันเลยนะจ๊ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระมหาณัฐพงศ์ มณิสุโข โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
ขอบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจกระทำมาอย่างดีแล้วตลอดต่อเนื่อง นับภพนับชาติไม่ถ้วนได้มาร่วมกันสัมมนางานกฐินในวันนี้ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงมาประมวลรวมกันเข้าให้เป็นความสว่างไสวในชีวิตของท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่มีความสุขกายสบายใจมีธรรมะที่สว่างไสว ได้สร้างบารมีติดตามตามติดหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านเทอญ
สาธุ